สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกับบีมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nongbeem Channel ค่ะ วันนี้นะคะบีมจะพาทุกคนนะคะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ค่ะ มาตอบคำถาม ที่ทุกคนอยากจะรู้กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะบีมขอเข้าเป็น YouTube ของบีมช่องของบีมก่อนนะคะทุกคน ให้เรามาดูกันนะคะว่าคำถามแรกที่น้องๆ ถามบีมมาเนี่ย คืออะไรนะคะบีมขอ เข้าเป็น YouTube ก่อนนะคะทุกคน คำถามแรกนะคะน้องๆก็ถามมา ถามบีมมาว่านะคะบีมเนี่ยเล่น ไอ จี ไหมนะคะบีมบอกเลยว่าบีมเล่นนะคะแล้วก็ชื่อ ไอ จี ก็ตามนี้นะคะทุกคนบีมจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ไปเป็นคำถามที่สองกันเลยนะคะ คำถามที่สองนะคะ น้องถามบีมกันมาว่าคือ เยอะมากๆเลยทุกคน เหมือนอย่างเช่นน้องคนนี้นะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อใบตองนะคะทุกคนแล้วก็มาต่อกันที่คำถามที่สองนะคะ กับ น้องอะไรไม่รู้นะคะ เป็น user ที่อ่านแปลกๆนะทุกคนแบบ ชื่อไม่รู้นะคะผมจะขึ้นมาให้นะคะว่าเป็นใครนะ น้องเขาถามมาเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ถามว่า พี่บีมเกิดวันวันเดือนปีอะไรนะคะบีมนะคะ เกิดวันที่สิบ ธันวาสองห้าสี่เจ็ดนะคะทุกคน แล้วก็การ์ตูนที่ชอบนะคะบีมเป็นชอบเป็นโดราเอมอนนะคะ แล้วก็ รักสมาชิกไหมคะ น้องเขาน้องเขาน่าจะถามว่ารักสมาชิกใหม่ไหมคะ ก็บีมจะตอบว่าบีมก็รักทุกคนนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะบีมก็รักหมดเลยค่ะ แล้วก็ คิดว่าตัวเองสวยไหมนะคะบีมก็ บีมคิดว่าตัวเองก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนก็เป็นคน ธรรมดานะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะแล้วก็ ใช้กล้องอะไรถ่ายคะบีมก็ใช้กล้องมือถือโทรศัพท์ธรรมดาเลยค่ะในการถ่ายคลิปให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่มอะไรคะบีมก็อยู่มห้านะคะ ปีนี้จะขึ้นมหกค่ะทุกคน แล้วก็สูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะคะบีมก็สูงน้ำสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าน้ำหนัก สี่สิบห้าค่ะทุกคน ก็ แล้วก็น้องก็ถามมาอีกว่า ไอ จี พี่ชื่ออะไรคะบีมก็ตอบไปแล้วในเมื่อสักครู่นะคะบีมก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเพจ Facebook ไหมก็บีมบอกว่าตอนนี้นะคะบีมยังไม่มีเพจ Facebook นะคะ แต่ ก็อนาคตก็ไม่แน่ค่ะทุกคนรอติดตามนะคะ แล้วก็ พี่บีมชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดคะบีมก็ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากๆเลยค่ะทุกคนแบบ ชอบที่สุดแล้วในในวิชาเรียนค่ะทุกคน แล้วก็ใครเป็นคนแนะนำวิธีตัดคลิปก็เป็นลูกพี่ลูกน้องที่ทำคลิปที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นคนพิเศษคนสำคัญของบีมค่ะ แต่อยากรู้ไหมคะว่าคนพิเศษและก็คนสำคัญของบีมนั่นคือใคร รอติดตามในช่องบีมนะคะ แล้วบีมจะมาบอกนะคะทุกคน แล้วก็ค่าเทอมกี่บาทคะ ค่าเทอมน้องเขาน่าจะหมายถึงค่าเทอมที่บีมเรียนอยู่โรงเรียนนะคะ ก็ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาทค่ะทุกคนก็ไม่แพงนะ มีของสะสมไหม ก็โดราเอมอนตุ๊กตาโดราเอมอนนะคะที่บีมสะสมมาก็บีมก็บอกแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ เอ่อแล้วมีพี่น้องกี่คนคะ ตอนนี้นะคะบีมมีพี่แค่คนเดียวค่ะ คือพี่ชายค่ะ มีพี่แค่คนเดียวก็เป็นพี่ชายค่ะทุกคน ก็คำถามต่อไปนะคะ น้องก็ถามมาว่าอยากได้กล้องรุ่นอะไรคะ ตอนนี้นะคะบีมก็ยังไม่ได้คิดนะคะว่าจะซื้อกล้องในรุ่นอะไรแล้วก็ประมาณไหนนะคะ ก็ทำกับโทรศัพท์ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลองทำหน้าตลกหน่อยค่ะ ตลกเหรอคะบีมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคน เอาไว้จะมาทำให้ดูนะ แล้วก็ชอบแต่งตัวแบบไหนคะ ก็ <coughs> ถ้าเป็นอยู่บ้านนะคะพี่ก็จะแต่งตัวแบบง่ายๆ เสื้อบอลกางเกงบอลอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าจะออกไปข้างนอกนะคะ เอ่อบีมจะชอบใส่เป็นกางเกงขายาวนะคะเน้นเป็นกางเกงขายาว แล้วก็เสื้อก็จะประมาณเสื้อเอวลอยประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็สไตล์บีมประมาณแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ติ่งเกาหลีไปไหม อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะคะแบบแบบน้องก็น่าจะถามว่าติ่งเกาหลีไหมอะไรประมาณนี้ไหม บีมก็ไม่ติ่งเกาหลีนะคะทุกคน ไม่คือไม่ติ่งเลยทุกคน ใช่ไม่ชอบ ไม่ชอบหรอกแต่ก็ไม่ได้ติ่งนะคะทุกคน แล้วก็ชอบเล่นกีฬาอะไรคะ บีมก็ชอบเล่นเป็นกีฬาบาสเกตบอลค่ะทุกคน TikTok ชื่ออะไรคะ TikTok บีมนะคะ ชื่อน้องบีม แล้วก็บีมจะขึ้นมาตรงนี้กันนะคะทุกคน แล้วก็ได้เงินไปโรงเรียนกี่บาทคะ ก็แล้วแต่วันนะคะทุกคน บางวันนี้ก็ได้ประมาณแปดสิบ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะคะทุกคน แล้วแต่วันนะคะทุกคน ก็ได้ไม่เท่ากันในแต่ละวันนะทุกคน แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ น้องก็ถามมาว่าอยากจัดฟันไหมคะ เดี๋ยวก็มีความคิดว่าอยากจะจัดนะคะทุกคน แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ตอนนี้ยังไม่คิดอะไรขนาดนั้นค่ะทุกคน แล้วคำถามต่อไปนะคะน้องก็ถามมาว่าพี่บีมเลี้ยงสัตว์ไหมคะบีมก็เลี้ยงนะคะเป็นน้องแมวค่ะทุกคนก็ให้ดูไปแล้วเนาะ แล้ว พี่คำถามสุดท้ายนะคะที่น้องเขาถามมาก็คือ ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไหมคะก็ขี่เป็นค่ะทุกคนแต่ก็เท่านั้นแหละเป็นแค่จักรยานนะคะทุกคน จักรยานยนต์นะคะไม่ใช่จักรยานเอาไว้ปั่นนะคะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วบีมจะมาตอบให้ทุกคนรู้นะคะใน คลิปหน้าแล้วก็ อี พี หน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ